สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับ วันนี้โรมิโอจะมาเล่า เรื่องที่ ไม่เกี่ยวอะไรกับโรมิโอนะครับนะ มันเกี่ยวกับ การค้าขายของคนรวยนะครับ คนมีทุนคนมีโรงงานผลิตสินค้านะครับ พี่น้อง เร็วๆนี้นะครับนะ มีโรมิโอดูใน เฟซบุ๊ก นะครับ ดูในข่าว ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับนะ เดินทางเยือน เวียดนาม เขมร มาเลเซีย แต่ไม่มาไทยนะครับพี่น้อง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มหาอำนาจเบอร์จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับนะ ต่อสู้กับภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งอเมริกา ภาษีนะฮะ สงครามภาษีบ้างงั้นนะครับนะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดินสายนะ หาเสียงนะครับนะ สนับสนุน ต่อต้านพามกำแพงภาษีนะ ไปเวียดนาม เวียดนามก็เฉย ไปเขมรเขมรก็เฉย ก็ ก็ ไปมาเลเซีย มาเลเซียก็เฉย คือเดินสายหาเสียง แต่แปลกใจนะครับนะ คนแปลกใจ คนในประเทศไทยนะครับ คนมีอำนาจเป็นใหญ่เป็นโต คนมีอำนาจนะครับ ปกครองใน นะ คนมีอำนาจปกครองประเทศไทยเนี่ยนะ ปกครองประเทศนะนะ แปลกใจ พวกนักคงนักข่าวไม่มา เอ๊ะ ทำไมสีจิ้นผิงไม่มาประเทศไทย แปลกใจว่าทำไมไม่มา มี ความคิดเห็นหลากหลายนะครับ โรมิโอตอบได้เลยนะ ว่าสีจิ้นผิงไม่มาประเทศไทยนะ ประธานาธิบดีเบอร์สองของโลกนะ เบอร์อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะ อยากเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่ ก็ยอมรับใจประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะ สองจิตสองใจนะครับนะ ว่าจะมาไทยไหม ถ้าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาไทยจะคุยกับใครครับพี่น้อง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาไทยจะคุยกับใครนะฮะ เพราะว่า มีแต่ว่า โอ้โห มัน มันคุยไม่ได้เลยนะนะนะ นักการเมืองทุกคนในในประเทศไทยเนี่ยนะ คุยไม่ได้เลย สีจิ้นผิงว่าคุยไม่ได้เลย มันโง่อะ <laughs> ความหมายของผมนะ ความหมายของโรมิโอนะครับ พี่น้องครับ ความคิดแทนแทนความคิดของสีจิ้นผิงนะ ประธานาธิบดีเบอร์สองของโลกนะ เบอร์หนึ่งนะ จะจะพังงาดขึ้นเบอร์หนึ่งนะ แต่ก็คงยากนะ ความคิดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ของแห่งประเทศจีนนะนะ คงไม่มาเยือนไทยครับ เพราะว่าไทยมันโง่ ไทยมันโง่นะ มันสอง มัน มันเป็นลูกครึ่งนะนะ ส่วนใหญ่ผู้มีอำนาจมันจะเป็นลูกครึ่งนะนะ มันจะเอียงจีนก็ไม่เอียงจีนมันจะเป็นไทยก็ไม่ไทยนะนะ แต่มันโง่อะ สีจิ้นผิงคิดว่ามันโง่มันเอาของเก่า จากแผ่นดินใหญ่นะที่ขยะรีไซเคิลอะไรพวกนี้มา มาผลิตเป็นเหล็ก นะมาผลิตเป็นเหล็กมาทำลายตัวเองนะนะ เอาขยะรีไซเคิลจากแผ่นดินใหญ่มา ผลิตเป็นเหล็กตึกพัง มันฆ่าตัวตายเอ้ยพวกนี้ สีจิ้นผิงเลยไม่อยากมายุ่งไม่อยากมาเยือนไทยเพราะว่ามันคุยคุยกับคนไทยไม่รู้เรื่องนะเพราะว่า มันจะตอบอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะคนโง่คนมีอำนาจของประเทศไทยนะ คือมันมันว่ามันโง่เลยครับนะสีจิ้นผิงว่าเอ้ย เราอย่าไปคุยกับคนไทยเลยผู้ปกครองมีอำนาจของคนไทยนี่มันโง่ มันเอาเศษขยะจากแผ่นดินเราแผ่นดินใหญ่ของเรามา มันจะรัก รัก เราไม่มีหรอกนะ คือมันคงคิดอย่างเงี้ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องขอบพระคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยครับที่ไม่มาไทยนะครับนะ ให้รู้ได้ว่าว่า อืมท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ไม่รักคนไทยนะครับนะ ไม่ไม่รักขยะนะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่ไม่รักคนไทยนะครับนะไม่รัก จะจะมีแต่ว่า เป็นทาสรับใช้นะคนไทยนะผู้มีอำนาจของประเทศไทยนะเป็นผู้รับใช้สีจิ้นผิงนะ จะจะทำยังไงก็ได้นะ จะทำแบบไหนก็ได้สั่งอะไรก็ได้คือซ้ายหันขวาหันเอาขยะของประเทศแผ่นดินใหญ่มาผลิตสินค้าเป็นเหล็กนะครับนะ ขอบคุณสีจิ้นผิงมากครับขอบคุณมากครับน้ำใจดีมากครับ ขอบคุณที่บอกตรงๆเลยว่า ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่รักคนไทยนะครับ ไม่รักสายเลือดเดียวกันนะครับนะ ที่ไหลมาจากน้ำนะครับ เอาขยะรีไซเคิลมา ผลิตแล้วก็ทำให้ตึกสตงถล่มแผ่นดินแผ่นดินสะเทือนนะ ขอบคุณมากครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ กับผมโรมิโอครับ อีกไม่นานจะขึ้นเป็นมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยา ปกครองกรุงสุโขทัยนะครับ สวรรคโลกต่อไปนะครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ ขอบพระคุณมากครับ